นี่คือเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ มาดูว่าเจอใครนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับ พลายเดี่ยวหลับนั่นเองครับ ปรากฏตัวอยู่บริเวณน้ำตกเหวนรก นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของปีนี้ครับ นี่ครับ กลมบล็อกเลยนะครับ
ตัวนั้นตัวไหนอาจารย์
หลังจากพลายด้วนใช้สิทธิ์ทวงคืนผืนป่า และอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดกันพอสมควรครับ หลังจากภารกิจของพี่ด้วนสำเร็จ พลายเดี่ยวหลับก็ถึงเวลาโชว์แล้วครับ เปลี่ยนอารมณ์แทบจะไม่ทันเลยนะครับ มาดูการโชว์ของพลายเดี่ยวหลับ นี่เป็นการโชว์ครั้งแรกของปีนี้ครับ พลายเดี่ยวหลับใช้งวงเกี่ยวเอาขวดแก้ว ขึ้นมาแล้วหยิบเข้าไปใส่ปากครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเต็มปากเลยครับ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ครับต่างตกตะลึงครับ เพราะนั่นคือขวดแก้วแท้ๆ เคี้ยวไปก็เป็นแผลที่ปากครับ กลืนลงไปก็อยู่ในท้องแล้วครับ จะย่อยสลายอย่างไร แต่พลายเดี่ยวหลับไม่กลืนครับ เนี่ยครับ คาบไว้โชว์ด้วยครับ รู้สึกว่างาของพลายเดี่ยวหลับจะยาวขึ้นนะครับ นี่ครับสำหรับคำถามว่าช้างที่งาหักจะยาวหรือไม่ครับ ก็มาดูพลายเดี่ยวหลับครับ แอดมินว่ายาวขึ้นนะครับ แต่น่าเสียดายที่ยาวข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่งยังไม่โผล่ออกมา ตอนนี้ทุกคนลุ้นให้พลายเดี่ยวหลับคายขวดแก้วออกมาครับ กลัวว่าพลายเดี่ยวหลับจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า และที่อยู่ในท้องอาจจะเป็นขวดแก้ว ที่ไม่อาจจะย่อยได้ทำให้ท้องป่องก็ได้นะครับ แอดมินคิดว่าถ้ากล้ากินเข้าไปก็อยู่ในท้องแล้วครับ ไม่รู้จะย่อยกันยังไงล่ะครับ นี่ครับยังคาบอยู่นะครับ ทุกคนต่างขอร้องให้พี่เดี่ยวหลับคายออกมาครับ แต่พี่เดี่ยวหลับเฉยครับ ยังไม่กลืนเข้าไปนะครับ ยังคาบโชว์อยู่ นี่ครับ มีอะไรให้แปลกใจอยู่เสมอครับ แต่ถ้ากินเข้าไปนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกแล้วครับ เพราะไม่รู้ว่าจะสามารถย่อยสลายได้หรือไม่ นี่คือขวดแก้วนะครับ นี่ครับ คาบไว้ริมปากครับ เป็นการคาบโชว์นะครับ ไม่ได้อมไว้นะครับ นี่ครับ คาบโชว์ไว้เฉยๆครับ ให้ตื่นตะลึงเล่นอย่างนั้นแหละครับ และแล้วเหตุการณ์น่าหวาดเสียวก็เกิดขึ้นครับ เมื่อพี่เดี่ยวหลับของเรา ใช้งวงแตะเข้าไปในปากเลยครับทีนี้ มิดเลยครับ ขวดแก้ว ดูหูของพี่เดี่ยวครับสะบัดไปสะบัดมาแล้วสายตาครับ นี่ครับ เสน่ห์ของช้างป่าเขาใหญ่แต่ละตัวครับไม่เหมือนกันครับ ตอนนี้ขวดแก้วอยู่ในปากแล้วครับ ไม่มีใครรู้ว่ากลืนหรือยังด้วยซ้ำนะครับ แอดมินเองก็ตกใจครับ แต่ทันใดนั้นครับ นี่ครับ คายออกมาซะอย่างนั้นแหละครับ นี่ครับขวดแก้วที่คายออกมา ที่แท้ก็เล่นกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี เป็นการโชว์เฉยๆครับ เป็นการโชว์ครั้งแรกนี่ครับ ชูงวงขึ้นมา หลอกได้สำเร็จครับทำให้ เอฟ ซี ต่างใจหายใจคว่ำได้ นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของพลายเดี่ยวหลับในปีนี้ และเป็นการโชว์แรกที่น่าตื่นเต้นและน่าตกใจเป็นอย่างยิ่งครับ มาดูว่าโชว์ต่อไปจะสร้างเสียงหัวเราะได้หรือไม่นะครับ รอรับชมกันครับ